สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อย วันนี้เรารื้อละ รื้อมะเขือเทศ หมดอายุไข รื้อออกหมดเลย รื้อทุกสิ่งอย่าง แล้วเราก็เอาน้ำหมักจากเศษอาหารมา เติมธาตุอาหารในดินต่อ นู่นเก็บกวาดนู่นน่ะ เก็บกวาดนู่น เหนื่อยดี เนี่ย ปลูกต้นไม้พืชผักอะไรก็แล้วแต่นะ ต้นไม้เขาก็จะดูดสารอาหารจากดิน ไปเลี้ยง จน ดินพร่องไปหมดแล้ว เราก็เติมธาตุอาหารต่อหมักไว้ก่อน อีกสักหนึ่งเดือนอาจจะเอาเนี่ยโสมของ เอ่อสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นปลูกก็ได้หรือไม่ก็ครู นะงามไหม สิริรัตน์ได้ยินไหมจ๊ะสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นโสมของ สิริรัตน์นี่อู้ได้เอายอดไปผัดไปต้มนะไปต้มจืดนะยอดสวยไหม เนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก สิริรัตน์บอก งามดีแท้ ครูก็เหมือนกันสมุนไพรครูเนี่ยเนี่ยกินแล้วตัวหอมดี นี่ไปหาดู เนี่ยเอาไปทำชานะดื่มชา ทำชา ดื่มสิริรัตน์ให้มาด้วย แล้วก็ดื่มอู้ใช้ได้ เหนื่อยแต่เช้าแล้วพวกเรานะ เดี๋ยวดูสิ อ้าวจิตจิตสบายดีจิต <laughs> อันเนี้ยจะรอดไหมเนี่ยถ้าไม่รอดเดี๋ยวไปขอจิตใหม่นะ จิตได้ยินไหมจ๊ะจิต มา มะลิของจิตของเพื่อนเรา ที่เป็นช่างเสริมสวยที่เราไปดัดผมมาเมื่อเร็วนี้มะกรูดจิตก็โอเคเลยเนี่ยเห็นไหมดูงานดีไหม อันนี้ยังไม่งอกที่เราเพาะเมล็ดไว้ ยังไม่งอกยังไม่งอก นี่เพาะไว้เมื่อวันที่ยี่สิบ มันจะงอกเร็วได้ไงนี่อีกต้นนึงเอามาหมกไว้เนี่ยเนี่ย เป็นอะไรรู้ป่ะ อันนี้ที่เราเงาหัวที่เราจำไม่ได้แต่นี่จริงคือเงาของถั่วพลูนะ แตกออกมาแล้ว อันเนี้ย บอกตรงเลยนะโรยอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะว่าเราหมักน้ำหมักเยอะมาก เราใส่น้ำหมักในตะกร้านี้เยอะมากเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นกว่าเขาจะย่อยสลาย เอ่อ กรดกระดหายกลายเป็น ด่าง เหมาะที่จะปลูกพืชผักสงสัยจะหลายเดือนนะ อืมยังไม่ได้เก็บไปกินเลยหอมแดง หอมแขก โหระพาโรยที่โรยไว้ขึ้นแล้ว อันนี้ กุยช่ายแปลกนะเดี๋ยวก่อน นี่มะเขือโรยๆไว้ กระถางพวกนี้ที่เราเอาน้ำหมัก เอาเอาเอา เอาหนานเฉาเว่ยสับสับสับแล้วมารองก้นไว้นะเนี่ยดูมันงอกขึ้นมาเนี่ยฮะ งอกขึ้นมาเนี่ย หนานเฉาเว่ยนี่สับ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 รองก้นแล้วก็ ไอ้นั่น งอกขึ้นมาเอง เนี่ยมะเขือม่วงยักษ์ ของน้องหนวดมาไม่ได้ข่าวตาเที่ยงแอดตั้งคำพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินแล้วมันจะขึ้นไหมเนี่ยอ๋อสิบหกสิบหกยังไม่ขึ้น ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วย แล้วตามไปที่เพจมัมบรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะตามไปดูน้องหนวดน้องหนวดเขาปลูกเก่งนะ เราเนี่ยเห็นแล้วอิจฉา อิจฉาตาร้อนมากเลย อันเนี้ยหลายรอบแล้วนะ กุยช่ายเนี่ยเชื่อป่ะ คือเราปลูกหลายรอบมากนะมันไม่ขึ้นไม่งอกเลยสักเม็ดหนึ่งอะ แช่น้ำก็แล้วอะไรก็แล้วไปโยนหมองนู้นดินหมองนี้แล้วมันก็ไม่ขึ้นไม่งอก มั่นใจเลยว่า เมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพ อันนี้ยังจำไม่ได้ว่าโรยอะไรไว้ หรือยังไม่ได้โรยก็ไม่รู้ สาระแหน่สาระแหน่นะดูนี่จิงจูฉ่ายจิงจูฉ่ายที่แยกออกมาโตดีนะ นี่ที่แยกออกมานะจิงจูฉ่ายเนี่ย นี่ลดความดันลดน้ำตาลในเลือดได้ดีนะจิงจูฉ่ายเนี่ย อันนี้ก็หมกหมกเลยโรยไว้นี่เห็นป่ะ เออมารมมารมที่เราเคยทำคลิปไปอยู่ เลยโรยไว้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็งอกงอกมาเต็มหมด เอาไปต้มจืด เนี่ยน้ำมันมะรุมเนี่ยไปซื้อหาซื้อได้ที่ร้านตำรับไทยนะ ทาหน้าทาผิวกระเกระฝ้าตื้นๆหายเกลี้ยงเลยหน้าใสกลิก เนี่ย สะระแหน่สะระแหน่เดี๋ยวจะต้องเอาเราเอาน้ำหมักของน้องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์มาใส่หน่อยดิ นะ เผื่อจะแบบงาม สะระแหน่สะระแหน่นี่แยกออกมาปลูกนะนี่แยกออกมาปลูก ตัดตัดยอดเขาเนี่ยเนี่ยจิ้มจิ้มด้วยกัน ตัดยอดเขาจิ้ม นี่ เอายอดเข้ามาจิ้มนี่นี่นี่เอายอดเข้ามาจิ้มนะ จิ้มไว้งี้แหละ เดี๋ยวก็ติด นี่นี่ก็ยอดที่จิ้ม รากงอกยัง เดี๋ยวสิรากงอกยัง ขอหน่อยขอดูหน่อย อุ้ยอย่างเงี้ยงอกแล้ว เฮ้ เห็นไหม เอายอดมาจิ้มไว้ รากงอกแล้ว เอาเอาเอาเจาะ เอาต่อต่ออยู่ต่อนะจ๊ะ ไม่ตายหรอกเขามีรากแล้ว เดี๋ยวค่อยขยายไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเด็ดยอดแล้วมาจิ้มจิ้มไว้เนี่ย สะระแหน่เนี่ย ติดง่ายเนี่ยยอดเนี่ย จิ้มไว้ อันนี้เราทำตอนเช้าเนี่ย ถ้าแดดจะจัดจะตายเฉาตายเนี่ยหาอะไรมาครอบ <laughs> อยู่ใกล้ๆมือ <laughs> กระป๋องอยู่ใกล้มือพอดีครอบไว้ก่อนเดี๋ยวหาแก้วมาครอบให้ เหนื่อย นี่เดี๋ยวหมักปุ๋ยครับ เดี๋ยวหมักปุ๋ยโยนไปที่หลังบ้าน เอาไปหมักไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปุ๋ยหมักได้หมด กุยช่ายกุยช่ายโอ้นี่ต้องเนี่ยปลูกไว้นะเนี่ย เอ่อฟ้าทลายโจรเนี่ย กินใบยอดเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะ แต่โคตรขมเลย <laughs> ใครคนไหนกินขมๆได้โอเคเลยนะ จริงๆโอ้ยดู น้ำหมักจากเศษอาหารบ้านเราเอง อันนี้เป็นน้ำหมักถังที่อยู่นานนะเพราะฉะนั้นกรดเยอะมากเนี่ยกรดกรดเยอะ เคย ไอ้พวกเนี้ยลองเอาไป เอาแบบรดราดเพียวๆต้นไม้ตายหมดเลย พลูแม่นี่ยังตายเลย ทดลองไงเราเป็นนักทดลอง เนี่ยถ้าเอาไป รดราดนี่เดี๋ยวนี้ก็ต้องคงต้องตายแหละที่อยู่ในกระถางเห็นไหม นี่คือ เนี่ยเราเพิ่งจะลดแล้วนะ เนี่ยเนี่ยกะเพราต้นเนี้ย ไม่แน่ใจว่าจะทนกรดได้ไหมเนี่ยกะเพราเนี่ย กะเพราเนี่ย รอดูนะ สารพัดเศษอาหารน้ำหมัก จากเศษอาหารนี่สุดยอดมากเลย ฟ้าทลายโจรโจรต้องปลูก กุยช่ายไอ้นี่อะไรอ่ะ นี่มะเขืออะไรไม่รู้ ไม่ใช่กุยช่ายขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเพิ่งจะเก็บไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตัดแต่งตัดแต่งหน่อย คือถ้าเราไม่กินเราก็ต้องตัดแต่งให้เขาแตก เออเดี๋ยวให้ดูอะไรเนี่ยดูดูดู อุ้ยนี่พริกพริกดูพริกก่อนพริกในหมองเนี่ยเยอะเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไรมั่งปลูกปลูกเข้าไป มีพริกมีฟ้าทลายโจรมีผักปลังมีกระเจี๊ยบ อันนี้ไม่เอา อันนี้เดี๋ยวไปทำปุ๋ยหมัก ดูกระเจี๊ยบก่อนเลย กระเจี๊ยบพันดอก มะเขือเทศเอามะเขือเทศออกมาก่อนมะเขือเทศเนี่ยโซมไหมเห็นป่ะ โซมสิ ไม่เอา อันนี้อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำมาในหม่องนี้เยอะมากเลยไม่รู้อะไรบ้าง อันนี้ยี่หร่าตัดกิ่งมาทิ่มไว้อันนี้ก็ตัดกิ่งมาทิ่มไว้อันนี้คือมะตูมแขก เดี๋ยวดูพี่กระเจี๊ยบสิกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบดก โอ้ยปลูกเยอะแยะไปหมดผักปงผักปลาอยู่ในหม่องเนี่ยมันไม่มีที่ปลูกก็เลยตัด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 มาทิ่ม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 อันนี้เป็นยอดของมะละกอนะที่เราตัดมาทิ่มไว้เนี่ย เห็นป่ะนี่คือยอดของมะละกอนะ ยอดของของมะละกอเราก็ตัดมาปักชำไว้นะเนี่ย นี่ยอดของมะละกอนะต้นเล็กๆอ่ะ เวลาตัดแต่ง ตัดตัดเวลาเขาสูงๆตัดยอดเข้ามาแล้วก็มาทิ่มไว้เนี่ย เดี๋ยวคอยดู นี่ยอดเขาทั้งนั้นนะ มีรากไหม เดี๋ยวเรา ลองดูอ่ามีรากนะ นี่เห็นไหมคือยอดมะละกอเนี่ยมาตัดแล้วก็มาจิ้มได้เลยเนี่ย เมื่อกี้ดึงมาขาดนะเนี่ยรากอ่ะ แต่ทีนี้การเจริญเติบโตเป็นไงยังไม่รู้นี่คือยอดของมะละกอมาทิ่มไว้ เอาทิ่มไว้ต่อ มีรากแล้วไม่ตาย อันนี้คือส้มจี๊ด อ๋อในเนี้ย ส้มเออมะนาวเป็นดอกพิเศษอึดอัดวิจารณ์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ว่างๆเราจะตัดแต่งให้หน่อย เออหายใจไม่ออกแล้วมะนาวเป็นดอกพิเศษ นี่ก็มะตูมแขกที่ตัดปักชำ อันนี้ ใช่แล้ว ส้มจี๊ด อืมฟ้าทลายโจร อันนี้ตัดมาทิ่มไว้ก็ติดดีนะนี่ดู ดูดูอ้วนนอนนะอ้วนอ้วน อันนี้มะเขือ พวงตัดกิ่งมาทิ่มไว้ เห็นนะมะเขือพวงเนี่ยติดตัดกิ่งปักชำติดง่ายจะตาย มีพริกด้วย อืม โอ้ยเยอะแยะนานชาวงชาวเวยเอามาทิ่มทิ่มไว้ก็ติด มาลงมารุม คา คา มาจิ้มไว้ เหนื่อยจัง เลอะเทอะเละเทะไปหมด นี่ เฮ้ยจะพาดูหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่าย <laughs> กักไว้ก่อน ฝากช่องเกษตรช่องน้องๆพี่ๆที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะทุกช่องเลย นะจ๊ะ ฝากด้วย ฝากเข้าไปกดติดตาม จะได้ความรู้ ช่องน้องหนวดด้วย มาริขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจมานอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องหนวดเขาจะมีพวกพืชผักต่างๆมาให้เราชมอีก รอดูรอติดตามชมช่องน้องหนวดนะ เกษตรนอกโรงเรียน เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงเพจเกษตรนอกโรงเรียนตามไปดู ให้หมด ได้ความรู้ โอ้ยเราเหนื่อยมาก เหนื่อยแค่ไหนก็อยากจะทำคลิป เพราะเรารู้ว่ามีคนคอยดูอยู่นะจ๊ะ ฝากเพื่อนดีนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยข้ามโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณามาเป็นชั่วโมงโอ้โห อาจริงนี่เรื่องจริง โฆษณานี่ปล่อยไหลคือปิดเสียงแล้วปล่อยคลิปไหลให้ให้เราด้วยนะ ฝากให้ดูโฆษณาให้เราหน่อย เรากำลัง โอ้โหปั๊มเงินหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลย ไปละ เพลงเพลิงก็ ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วเหนื่อยตั้งแต่เช้าแล้ว แค่นี้นะ